การเพิ่มผลิตภาพทางการผลิตโดย กลุ่มมะระ ก่อนหน้านี้ คุณจะต้องมีความรู้สึกหงุดหงิด กับการกรอกรายละเอียดในใบเบิกวัตถุดิบ เพื่อนำไปเบิกวัตถุดิบจากคลัง และนำมาผลิตสินค้า โดยจะต้องสูญเสียเวลาในการรอคอยการอนุมัติ กว่าที่จะได้เบิกวัตถุดิบออกจากคลัง ซึ่งนั่นจะเป็นการสูญเสียเวลาเป็นอันมาก แต่ไม่จำเป็นอีกแล้ว เมื่อตอนนี้คุณมีเทคโนโลยีที่สามารถร่นระยะเวลาในการเบิกสินค้าออกจากคลังได้ เพียงแค่คุณกรอกรายละเอียดผ่านทางคอมพิวเตอร์ แล้วส่งแบบ internal ไปให้ผู้จัดการฝ่ายควบคุมคลัง เพื่อเบิกวัตถุดิบออกจากคลังได้อย่างรวดเร็ว เท่านี้คุณก็จะมีวัตถุดิบเตรียมไว้รออยู่หน้าคลังแล้ว ทำให้คุณสามารถเพิ่มประสิทธิภาพทางการผลิตได้ ดังนั้นนี่จึงเป็นการเพิ่มผลิตภาพทางการผลิต ขอบคุณครับ
I choke up your kiss.